สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Skill Legends Royale นะฮะ ซึ่งเพิ่งโหลดมาเล่นได้ตาเดียว เล่นได้ตาเดียวด้วยแล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าฮะ วันนี้เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนัวๆมั่วๆไปก่อนนะ <laughs> โอเค ตัวละครมีให้เลือกมาแล้วฮะ ซึ่งมี Demon Shadow มี Mad Axman Mad Axman น่าสนใจ เมื่อกี้ผมก็เล่นตัวนี้แหละ <laughs> ประมาณว่าเพิ่งหัดมา Mad Axman เนี่ยเขาจะเป็นสาย Critical นะฮะ Critical แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงค่อนข้างหนัก ผมคิดว่าเขาเล่นค่อนข้างง่ายนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเขาแล้วกันสำหรับเกมแรกในวันนี้ฮะแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ นั่นก็คือ หัวใจ หัวใจทำอะไรเนี่ย heal every สักอย่างปะได้หัวใจมา skill เห็นเขาบอกว่ามันมีอยู่3 skill ใช่ไหมทุกๆ wave ที่1 wave ที่5 wave ที่10นะฮะ ก็ฝ่ายตรงข้าม คิดว่าจะสู้ไหว <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ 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 วันนี้คือแบบว่ามาหัดชูๆหัดเลยอ่ะ หัดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเน้นไปที่ Critical แล้วก็ Base Attack นะฮะ Critical Base Attack อันนี้ก็น่าสนใจแต่มี freeze ด้วย อันนี้มี Force มี freeze Force freeze Force freeze เดี๋ยวผมซื้อมาก่อนแล้วกัน ซื้อมาก่อนแล้วก็มีอัน เอ้ย เมื่อกี้มีไอ้ล็อกขาด้วย ไอ้ล็อกขาเมื่อกี้มันจะเป็นของสายหลบหลีกนะฮะ คือก่อนหน้านี้ผมไปแอบเล่นมา แล้วทีเนี้ยผมแพ้อยู่สายเดียว แพ้อยู่สายเดียวจริงๆเลยนั่นก็คือสายดอกสายหลบหลีกนั่นเองฮะ ประมาณว่าเราตีเขาไม่โดนนะ ปุ๊บ เราก็ดูมันตีไปฮะ ในเมื่อเราเลือกของเลือก skill มาแล้วเรียบร้อยเราก็ดูมันตีไป ผมคิดว่าเลือดเขาค่อนข้างเยอะนะ <laughs> เอาจริงๆเลือดเขาค่อนข้างเยอะเพราะว่ากว่าจะตีหมดนี่ก็นานอยู่ แต่ยังว่าฮะมันคือ wave แรกๆเนาะ wave แรกๆฮะ เราได้ชัยชนะมาได้ฮะ เดี๋ยวรอทีมไหนเสร็จยัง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 ลบกันคนละแต้ม2แต้มเองฮะ แต้ม2แต้มเอง wave มันเพิ่งเลเวล1ไง แล้วก็มี base attack เอ้ยนี่น่าสนใจ น่าสนใจมันบอกว่าอะไรนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค เอานี้มาแล้วกัน รู้สึกมันจะเป็นของแก้ทางนะฮะ แก้ทาง แก้ทาง เอานี้มา นี้มา เอานี้มา มันขึ้นเลเวล2แล้ว ผมก็เลยหยิบมา นี่ อะไรที่มันขึ้นเลเวล2ผมจะเน้นในทางนั้นก่อนนะฮะ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยข้ามไปก่อน ประเด็นคือวันนี้มันเป็นวันแรกที่ผมเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นให้อภัยผมด้วยนะครับ <laughs> ให้อภัยผมด้วยนะ life coach ทั้งหลาย เดี๋ยวจะมาแบบ เฮ้ยพี่เล่นอย่างห่วยแตกเลยทำไมไม่ซื้ออันโน้นไม่ซื้ออันนี้นะ เล่นวันแรกครับ <laughs> เล่นวันแรก เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยฮะ ผมต้องมีเกมใหม่มาให้ดูเนาะ ปึ้ม เรามีขว้างระเบิดด้วยนะสำหรับ ultimate ใช่ไหม เขาเรียก ultimate skill ปะ แต่เราก็ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา เลือดเหลืออีก300 นี่ Mad Max Mad Max Boom Ultimate Skill ฮะ แล้วก็มีของที่น่าสนใจฮะ มีการ อันนี้หยิบมา แล้วก็มีดอกมีการหลบหลีก แต่มันมีอยู่ 300 ฮะ 300 เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาแล้วกัน แล้วก็อันนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฮ้ย บ่วง อันนี้น่าสนใจ ผมต้องหยิบไว้ก่อนฮะ เพราะว่าสายเนี้ย สาย Attack Critical เนี่ย มันแพ้มากเลยนะฮะ แพ้สายหลบหลีก เพราะฉะนั้นผมต้องหยิบอันนี้มาครับ ป้องกันการหนี ป้องกันการหลบฮะ ซึ่งเมื่อตอนที่ผม tutorial มาผมไปแพ้ เจ้าตัวไหนเนี่ย เจ้าตัวนี้ปะ คิดว่าน่าจะตัวนี้ ตี้ เฮ้ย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 ไอตัวนี้มันอะไร Augment เหรอ ใช่ไหม Augment ปะ <laughs> เขาใช้ Augment ไหมปึ๊บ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 มีการพ่นไฟ โอ้โหเราแพ้นั่นนิดเดียว Twin Head Mage Twin Head Mage เอาโอเค ฝ่ายตรงทางฝั่งนี้คือแบบผมมากดมาดูฝ่ายตรงข้าม เอ้ยฝ่ายอื่นด้วยนะว่าเขาเล่นกันเสร็จหรือยัง แล้วก็ เดี๋ยว reroll หนึ่งที reroll หนึ่งที อันนี้นะ เอ้ย อันนี้ต่อต่อต่อ ต่อแล้วก็ มีตังดูตังด้วยนะฮะ reroll เอาอันนี้มาด้วย เอา cri มา หนัก cri หนัก cri ตอนนี้ได้1ดาวมาแล้วครับ ได้1ดาวของ critical มาแล้ว ฝ่ายตรงข้ามชื่ออะไรวะ <laughs> คือตัว N กับหลังเนี่ยมันอ่านว่าอะไรอ่ะ ตี ตอนนี้เราน่าจะได้เปรียบเขาหน่อยหนึ่งเรื่องเรามีมากกว่าเขาหน่อยฮะ แต่ของเราคว้าง ultimate ไป ฝ่ายตรงข้ามก็หลบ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  เราก็หลบเหมือนกัน มีโล่ขึ้นมา เราโดน ultimate เขา คือหลอดเราเติมช้ามากเลยนะ Energy ใช่ไหมมันต้องคือ Energy หรือเปล่า หลอดเราเติมค่อนข้างช้าฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติช้าเนี่ย มันหมายความว่าเราอะใช้ ultimate ได้ช้ากว่าเขาด้วย มันขึ้นอยู่กับความถี่ในการใช้ ultimate นะฮะ แล้วก็ของที่เราจะได้วันนี้คืออะไรอะ Seal Pocket เดี๋ยวนะ มี 24 วิด้วย อันนี้ได้เงินมากขึ้น อันนี้ได้ Round Start Gain 25 Gold Skill Store Refresh 10 Gold เอ้ย น่าสนใจอันเนี้ย นี่เอาวันนี้มาดีกว่าฮะ confirm ไป เขาบอกว่าเราจะ reload <laughs> ถูกลง reload เหลืออยู่ 10 บาท เหลืออยู่ 10 บาท แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาอันนี้มา เอ้ย มันแพงขึ้น 10 บาท เฮ้ย ผมแปลผิด <laughs> เฮ้ย ผมแปลผิด แปลผิด อ่ะ กดไปหนึ่งทีเนี่ยสรุปแล้วมันแย่ขึ้นหรือดีขึ้น มันแย่ขึ้น นี่มันเป็น rare skill ฮะ rare skill หยิบมาแล้วก็ ข้ามมันไปเรื่องภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเอาไว้แบบว่าให้มันซึมซับเข้ามาเองนะ <laughs> ว่าเล่นนานไปนานไปค่อยรู้เอาแล้วกันฮะ เดี๋ยวนั่งแปลตรงนี้มันไม่ทันมันมีนับถอยหลังด้วย ผมตื่นเต้นไง นี่เรามีการคลิกขึ้นมาฮะ170 90มาเนี่ย นี่ 94 เราคลิกแล้วฮะ แล้วเรามีดอกนะ เราหลบหลีกด้วย แล้วฝ่ายตรงข้ามมีการเติมเลือดซึ่งเราไม่มีฮะ ตามจริงจุดเด่นของสายเนี้ยก็คือการ regen นะ ปึ้ม โดน ultimate เข้าไป คือสายผมเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอยู่ที่ regen ด้วย แต่วันนี้ผมยังไม่มี regen เลยนะ ยังไม่มี regen ฮะ มีแต่ defense ขึ้นมา 72 หน่วย แล้วก็ Attack 37เนี่ยเราก็จะมีแต่ shield Attack Shield เอาอันนี้มาก่อนละกัน แล้วก็มีของ skill rare skill rare skill rare ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเอามาไว้เคาน์เตอร์สาย regen สาย regen ฮะ น่าสนใจมาก เอามาเคาน์เตอร์สาย regen แล้วก็เอานี้มาจับขายพวกแบบ ไม่นิ่งอ่ะ อยู่ไม่สุขฮะ คือยังไงผมก็งงเหมือนกัน มาทำไมมันถึงมีลูกมีลูกระเบิดก็ไม่รู้ ตอนนี้เราตีค่อนข้างไวฮะ ตีค่อนข้างไวแต่ฝ่ายตรงข้ามนี้ mana ขึ้นไวเขาจะ ulti ได้เร็วกว่าเราฮะปุ๊บเราคว้างระเบิดไปจบเกม เก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ 28 ส่วนใหญ่ก็อยู่ 20 กว่าๆอยู่เลยนะ เพราะมันเพิ่ง wave ที่ 6 เองอ่ะ ใช่ไหม wave ที่ 6 wave ที่ 6 คือยังแพ้ชนะกันยังไม่เท่าไหร่ฮะ ยังไม่เท่าไหร่ เราแพ้ไป นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย ในดูไฟอ้าวโอเค ตีกันหมดแล้วฮะ ตีกันหมดแล้ว ตอนนี้-2 -5ทำไมไอ้นี่มัน-2 recovery attack recovery เอานี้มาแล้วกันนะ crit และ recovery แล้วก็ อันนี้เพิ่ม max เลือดฮะ หยิบมาแล้วก็เมื่อกี้เอาอะไรมา เอานี้มาเคาน์เตอร์พวกสายดูดเลือดทั้งหลาย แล้วก็ บ่วงบาดจับขาไว้แล้วก็มี frenzy ออกมา เดี๋ยวผมหยิบอันนี้แหละ หยิบอันนี้ฮะ แล้วก็ไป wave ต่อไปฮะ ฝ่ายตรงข้าม อะไรอ่ะฟอสโบลอด ฟอสโบลอดโอเค ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ ได้เปรียบอยู่ ฝ่ายตรงข้ามเปิด ulti มาก่อนนะ โดน critical ไป 200 เราคว้างลูกระเบิดไปตุ้มเดียวแตกเลยฮะ จบไวเหมือนกันนะเราอ่ะ จบไวเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิคู่ไหนมันยังไม่จบเนี่ย คู่นี้เหรอ คู่นี้ยังไม่จบ ตีโหเลือดเขาเลยโอ้โหมันน่ากลัวยังวะ มันน่ากลัวทีม warrior โอ้โหมันตี ดูมันตี แล้วเราจะสู้ได้เหรอ มันตีขนาดนี้คือเราสู้ได้เหรอเนี่ย <laughs> มันโหดยังวะ โหดเกิน อ่ะ เอานี้มาฮะ แล้วก็ บ่วงจับข้อเท้ามาเกือบเต็มอยู่แล้ว แล้วก็มี นี่ฮะ เอานี้มา เอานี้มา เอาอันนี้โล่เกือบเต็มแล้ว อันนี้ผมอยากได้เนี่ย base attack เอานี้มาก่อน แล้วก็จบไป เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนนะ เดี๋ยวพอสตาร์ทเกมหน้าเราสามารถหยิบได้เลยนะฮะ ทั้ง3สายเนี่ยใช้ได้หมดนะ เป็นสาย regen เดี๋ยวผมจะเอานี่ Recovery 1% of loss ทุกๆ1วินาทีสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดี ส <laughs> รุปแล้วมันดีหรือไม่ดี อันนี้เป็น ฝ่ายตรงข้ามเป็น ดัฟฟี่ลอร์ดดัฟฟี่ลอร์ดราชาของคนแคระฮะเอาเราคว้างไปคว้างไปฝ่ายตรงข้ามยังตีเราไม่เข้านะยังตีเราไม่เข้าโอ้โดน ulti ไปก่อนเลยแต่ไม่เท่าไหร่ฮะเราคว้าง ulti มาเหมือนกันแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาฮิวฮะเขาฮิว แต่เรามีโล่ไงโดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้แต่เราหลบได้เราก็คลีเหมือนกันเราคว้าง ulti เข้าไปเราตี หูโดนกันตีมายังไม่เท่าไหร่ฮะเราตีซ้ำตีซ้ำเราเร่งความเร็วมาโอเค ไอ้เร่งความเร็วนี่คือแบบว่าตัวระบบมันจะพยายามทำให้เกมมันจบเท่าๆกันนะคนอื่นเขาจะได้ไม่รอฮะ คนอื่นจะได้ไม่รอ เอาอันนี้มาแล้วกัน แล้วก็อันนี้อ่ะเดี๋ยวหยิบโล่มาก่อนแล้วก็ max เลือด max HP 100อันนี้ เพิ่มการหลบหลีกเรา6แล้วฮะ max เลือดดอกเอาอันนี้มาแล้วกันฮะเผื่อจะได้หลบหลีกมาด้วยแล้วก็ อันนี้มีหลบหลีกและโล่หลบหลีกและโล่ enchant wave ต่อไปฮะ ฝ่ายตรงข้าม Wolf Rider Wolf Rider สายไรเดอร์ไรเดอร์เอาเราคว้างไปคว้างไปฝ่ายตรงข้ามอุ้ยเราคลี200 200กว่าฝ่ายตรงข้ามจับเราเรานิ่ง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 หลุดมาแล้วแล้วคว้างต่อโดน ulti เข้าไปขออีก 2-3 ที <laughs> ไม่รู้ว่า โดนจับอีกแล้วโดนจับอีกแล้วปุ๊บเราคว้างคว้างคว้าง ulti คว้างไปปุ๊บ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  ขออีกทีฝ่ายตรงข้ามจับอีกแล้วฮะจับอีกแล้วจับอีกแล้วจับอีกแล้ว คว้างไป มันจับไวจัง พอเราโดนจับปุ๊บแล้วเราเสียเปรียบเลยฮะตอนนี้เรามีคะแนนอยู่30คะแนนมันขึ้นมาจากไหนไม่รู้อ่ะ skill Stalker Stone เดี๋ยวนะเอาอะไรดี เอานี้แล้วกันฮะดูมันแปลกดี <laughs> ดูมันแปลกดีมันแปลกดีอ่ะของชิ้นต่อไปของเราฮะเอาอะไรดี ultimate อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาแล้วก็หยิบสนับมือน้ำแข็งมาฮะแล้วก็ เอาอันนี้มาละกันแล้ว เกราะแตกนี่น่าสนใจหยิบอันนี้มาฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา Magic Dog มา Magic Dog มา เดี๋ยวเรื่องการหลบหลีกของเราบ่วงของเรานี่ตอนนี้เลเวล4แล้วนะครับเลเวล4แล้วก็จะมีโอกาสที่จะ ป้องกันฝ่ายตรงข้ามหลบได้นะซึ่ง มันเป็นตัวหนึ่งที่ผมเคยโดนมาแล้วแบบผมตีไม่โดนอ่ะผมเล่นสายคีแต่ตีไม่โดนอ่ะมัน อนาถนะ อนาถมากครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราตีไม่โดนเนี่ยมันไม่ว่า damage เราจะแรงเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถที่จะ สู้เขาได้เนาะตีเฮ้ยขว้างระเบิดไปขออีกตอนนี้เลือดเรา170 140สู้เขาสู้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 เขาโอ้โหโดนพ่นไฟ ออกเมด เราโดน ulti ออกเมดอะออกเมดมันแรงนะ ดูเขาเล่นสายอะไรอะสายโล่สาย cri โล่ cri แล้วก็ สาย ultimate ฮะ ultimate เขาจะแรงมากนะ สาย ultimate damage ของ ultimate แล้วจะแรงขึ้น อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา อันนี้มาแล้วกันดูเหมือนจะแล <laughs> ดูเหมือนจะแลอันนี้เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาเป็นโล่และ heal ฮะโล่แล้ว heal ส่วนอันนี้ max HP ต่อต้านสาย ของฝ่ายตรงข้ามมาเอานี้มาแล้วก็ เอานี้มาแล้วกันเพิ่ม base attack ฮะเพิ่ม base attack อันไหนชื่อนี่ War Time Frenzy นะ War Time Frenzy ตัวนี้ฮะ base attack จะเพิ่มสูงขึ้น Attack Speed attack 40 เป็นเวลา 5 วินาทีนะฮะ โอเคฝ่ายตรงข้าม Hidden Blade Hidden Blade โหดาบหายไปเอ้ยดาบซ่อน ดาบซ่อนดาบลี้ลับใช่ไหม ผมต้องเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ Hidden Blade ดาบหายไม่ใช่อันนั้น Lost Blade ฝ่ายตรงข้ามฮิวเต็มแล้วฮะฮิวเต็มแล้วเต็มเขาเล่นสายดูเลือดหรือยังไงทำไมเลือดเขาเต็ม เลือดเขาเต็ม ผมอยากรู้จังเลยเขาใส่อะไรอ่ะเขาใส่อะไรอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจเขาใส่อะไรอ่ะอันนี้เหรอคือแบบเหมือนผมตีเขาไปโดนดูดิเลือดเขาเต็มอ่ะเลือดเขา800กว่าเลือดผมมี 1,800 อ่ะ น่าสนใจจริงๆไหนดูซิคู่อื่นตีจบแล้วตบจบแล้วฮะแล้วก็มี เอานี้มา เราเน้นคริเราเน้นคริเอาอันนี้มาเน้นมาจบสายดูดเลือดฮะแล้วก็เอา อันนี้มา22บ่วงบาทเต็มแล้วฮะบ่วงบาทเต็มแล้วแล้วก็มีเอานี้มาเอานี้มาแล้วก็เอ้ยนี่ เอามาแบบเอามาบู๊กับพวกสายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สายที่มันเพิ่มเลือดมาฮะที่มันเพิ่มเลือดเด้งเลือดหรืออะไรเลือดมานะครับตอนนี้เราพยายามแก้ทางผมกำลังศึกษาวิธีการแก้ทางอยู่ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> รายละเอียดเดี๋ยวค่อยอ่านไปทีละอันทีละอันเนาะ <laughs> อ่ะฝ่ายตรงข้ามฮะแบทแมน <laughs> ไทวอริเออร์ ตีตอนนี้เราน่าจะสู้ได้แหละเนี่ยดามหุยเราครีไม่ธรรมดาเนี่ยโดน ultimate เข้าไป300 300ตี ฝ่ายตรงข้ามหลบได้เราขออีกทีนึง KO อ่านดูคู่อื่นสิคู่อื่นเลื่อนหรือครึ่ง ดูเนี่ยอีเนี่ย <laughs> อีเนี่ยทำไมมันโหดจัง เฮ้ยมันใส่อะไรอ่ะ ผมอยากรู้จัง ตีหูยดูมัน ใส่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอ้ย เมื่อกี้ผมกดอะไรอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมกดอะไรอ่ะคือแบบมือมันลั่น มือมันลั่นนะเดี๋ยวหยิบอันนี้มาแล้วก็จบไปฮะเมื่อกี้ผมหยิบอะไรวะ <laughs> เอ้ยผมลืมมันกดอะไรไปอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย base attack self attack to enemy attack คูณ 100% enemy every 0.8 วิ minimum 20อ่ะโอเคผ่านไปฮะ <laughs> ผ่านไปแล้วทำไมไอ้ ระเบิดนี่มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ลูกระเบิดคืออะไรดอปแพ้ไปแล้วนะฮะ โอเคไฟตรงข้ามเป็นฟอสโบนเหมือนเดิมฮะฟอสโบนฟอสโบนเขามีคะแนนเหลืออยู่12แล้วเราแพ้ได้ยังไงฟอสโบน มัวแต่ดูคนอื่น <laughs> ฟอสโบนทำไมมันมาโหดกับเราคือมันจะมีบางสายที่เราแพ้ทางนะฮะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสแพ้ทางมีอยู่แล้วฮะแพ้ทางเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อของมาครอบคลุมฝ่ายตรงข้ามได้หมดเนาะ นี่ตอนนี้เร่งความเร็วแล้วฮะเพราะว่าคู่อื่นมันจบหมดแล้วนะตีแล้วมันดูดเลือดคืนแล้วเมื่อไหร่มันจะจบ คือแบบ ดูดเลือดคืน ดูดเลือดคืนดูดไปดูดมาอ่ะโอเคเรามีอะไรเนี่ยเอานี้มาฮะเอามาหลบแล้วก็ เอานี้เหมือนกันเอามาหลบเหมือนกันแล้วก็ น่าสนใจทั้งหมดเลยหยิบอันนี้มาดีกว่าฮะแล้วก็อันนี้โล่ มาหมดแล้ว คือผมซื้อแต่โล่ว่าผมลืมตัวนี้เขาบอกว่าจะทำเจาะเกาะพูดไงเจาะเกาะเจาะเกาะ จำสั้นๆเจาะเกาะอันนี้เป็น Shield Attack Shield Attack แล้วก็ใส่ครีเราตอนนี้มันขึ้น3ดาวมาแล้วฮะและสาย damage ของเราเนี่ยตอนนี้เหลืออีก1ชิ้นก็จะได้3ดาวนะเดี๋ยวผมจะซื้อ สาย damage base attack มาครับ1อัน1อันมีไหม ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเป็น Wolf Rider เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมตีตอนนี้ damage เราค่อนข้างโอเคฮะเขาจับเราอยู่ไหมจับแล้วฮะจับแล้วเลือดเขาเลย200 200 200ปุ๊บเราคว้างมันตีไปปึ้มแล้วโดนจับอีกแล้วฮะโดนจับอีกเราคว้างได้ 3-4 ทีโดนจับอีกแล้ว แล้วเขาดูดเลือดกลับ ทำไมยังไวเลย <laughs> Energy เขาอย่างไวเลยฮะเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกัน Ultimate นี่ไง Recovery Energy ฮะเขาสายเป็นสาย Recovery Energy น่าสนใจมากเลยหยิบ อันนี้เคาน์เตอร์ เอานี้มาสิครับ <laughs> ฮะแล้วก็ นี่เหรอ ดอกแล้วได้ Energy แล้วอันนี้เอาดอกมาอีกแล้วก็มี อันนี้มาสุดแล้วสาย Attack ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ Attack ขึ้นไป 24 40 อันนี้สายคีขึ้นไป 28 40 ฮะ การที่จะซื้อแบบของมาสายเดียวแล้วผมซื้ออะไรเนี่ย <laughs> คือมันมีทุกสายเลยตอนเนี้ยมีทุกสายเลย คือผมพยายามจะเน้นอันนี้นะแต่หลงไปซื้อโล่ ก็ขออภัยด้วยฮะวันนี้วันแรก <laughs> วันนี้วันแรกเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่นกันอีกตาหนึ่งเนาะเล่นกันเรื่อยๆฮะเล่นกันเรื่อยๆออกเมดครับว่างมาหนึ่ง แล้วเขา ulti มาแล้วฮะ ulti มาแล้วโอ้โหหายไป 30% เราคว้างระเบิดไปเรารัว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 ฝ่ายตรงข้ามเปิด ulti ulti อีกแล้ว ulti อีกแล้วเลือดเรา400ปุ๊บเราคว้าง ulti กลับขึ้นไปแล้วเราคว้างติด stun นี่ว่ะ <laughs> ดาวขึ้นหัวเลยแล้วจบ turn เดี๋ยวมันมี stun เหรอ มันทำยังไง stun <laughs> คือยังมี item อีกหลายชิ้นนะที่แบบว่าผมยัง ไม่ได้ศึกษาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ศึกษา อองเมดเมื่อกี้น่าสนใจมากเอาอันนี้มาแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงส่วน เอาอันนี้มา แล้วก็ counter attack เอาอันนี้มา แล้วก็มี reload หนึ่งที reload หนึ่งทีแล้วก็มีนี่ attack meet ที่เหลือก็จะเป็น rampage อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะฮะ เป็น counter cri เป็น counter critical fence เอ้ย defense นะฮะ แล้วเอาผมไม่เคยซื้อเหรอเนี่ย ผมว่าผมเคยซื้อไหนดูซิอองเมดเมื่อกี้เนี่ยนี่ไง ulti เขาฮะ deal damage 200มีโอกาส stun เป็นเวลา3 4เอ้ย 0.3 วินาทีต่อฮิต อย่างเซ็งเลยเลือดก็เยอะกว่าเหมือนจะได้เปรียบด้วยแต่ดันติด stun ฝ่ายตรงข้ามฮะ สายดูดเลือดมันเนี่ยดูเลือดเขาดูเลือดเขาหายไปครึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งปุ๊บเปิด ulti มาเราโดนอะไรไปก็ไม่รู้เราเปิด ulti ใส่เหมือนกันเราคว้างเลือดเขาเต็มอีกแล้วฮะเลือดเขาเต็มอีกแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราตีเราคว้าง ulti ไปฮะ คว้าง ulti ไปเขาก็คว้างกลับ <laughs> เลือดเขาก็ไม่เคยต่ำกว่าครึ่งนะเอาคว้าง ulti ไปคว้าง ulti มาฮะ ตีแล้วโอ้โหเร่งความเร็วเร่งความเร็วแล้วเลือดเขาไม่เคยลดลงเกินครึ่งฮะ น่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆเขาเป็นสายหลบหลีกอ่ะ เอาอันนี้มาก่อนแล้วกันนะจะได้จบๆไปแล้วก็เอานี้มาแล้วก็มีอันนี้เต็มเต็มไปฮะแล้วมี Magic Critical อันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวผม Healing Crit อันนี้ Crit 32 เป็นเวลา 5 วินาที อันนี้ Recovery เอานี้มาก่อนแล้วกันฮะเอาอันนี้มาเหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย120 120ผม reload 1ทีแล้วก็อันนี้ไม่พอไม่พอเดี๋ยวรอ wave หน้าฮะ HP Booster แต่อันนี้ก็น่าสนใจ เอานี้ดีกว่าอ่ะโอเคตอนนี้เราเหลือแต้มอยู่แต้มเดียวฮะ <laughs> เจออ่องเมดอีกแล้วอ่องเมดสาย stun แล้วเขาเปิดโล่มาเปิดโล่เราคว้างคว้างแล้วเราคลิกก็ไม่ธรรมดานะถ้าสมมุติเราไม่ติด stun เนี่ยดูดาวขึ้นหัวคว้าง ulti กลับไปฮะเราคว้างคว้างคว้างเราติด stun อีกแล้วติด stun อีกแล้วเอาเราคว้าง ulti คว้าง ulti คว้าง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 แล้วเขา stun เราอีกแล้วฮะโอ้โหตายละ <laughs> เราคว้าง ulti ไปแล้วเขาก็ stun มา คือได้จบ ได้ที่4ฮะ ทำไมเขาเก่ง stun จังเก่ง stun จัง เขาเล่นสายอะไรเอ่ย นี่เหรอ น่าจะเป็นสาย Energy ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย Energy เพราะว่าเขาใช้ ulti ได้บ่อยมากๆเลยนะฮะ ใช้ ulti บ่อย นี่ talent นี่ ulti พอเขาเล่นใช้ ulti ได้บ่อยเนี่ย หมายความว่าเขาสามารถ stun เราได้บ่อยเหมือนกันนะฮะ ได้บ่อยเหมือนกันเลย Damage เขาไม่มี เขาเน้นไปที่การถึกถึกและ cri ถึกและ cri <laughs> ถึกแล้ว cri แต่คนนี้น่าสนใจกว่า แล้วเขาไปแพ้ใครเนี่ยทำไมเขาเหลือแต้มเดียว แต่เขาเก่งกับเรามากเลยนะ เก่งกับเรามากเลยนะ เพราะว่าเขาเล่นสายหลบหลีก สายหลบหลีก แต่เราก็เน้นไปที่หลบหลีกเยอะอยู่นะ เนี่ยเรามาดูแล้วกันนะ ฝ่ายตรงข้าม Hidden Blade ฮะ Hidden Blade ดาบไปซ่อน เนี่ยเขาโดน stun อ๋อ มาแพ้ทาง สายหลบหลีกเขาแพ้ stun ใช่ไหมเนี่ยโดน stun อีกแล้วเนี่ย โดนลูกกระต่ายเลยเนี่ยคว้างมาปุ๊บเขาก็ stun อีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวออกเมด ออกเมดดูมันรัวดูมันรัว <laughs> หลบไม่ได้ฮะ ติด stun โหยังแสบเดี๋ยวดูคู่นี้ คู่นี้เอาจบไปแล้ว คู่นี้จบไปแล้ว ยังต้องดูต่อ <laughs> เดี๋ยวมีร้องไห้ <laughs> น้องมีร้องไห้ ไหนดูซิ อันนี้เขาน่าจะซื้อของอยู่เนาะ ฝ่ายตรงข้าม deal damage อันนี้ Frozen Lord อันนี้มัน เอฟฟีด double attack อ่ะ อันเนี้ย Meteor Smash เรามาดูกันนะสองคนนี้จะตีกันท่าไหน อ่ะ ไหนดูซิ ผมคิดว่าออกเมดชนะ ฝ่ายตรงข้ามปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ใส่ slow KO เลย <laughs> เดี๋ยวดิ ดูไม่ทันเลย เขาใส่ slow เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่น้ำแข็งน่าสนใจมากฮะ น่าสนใจจริง ประมาณว่าตีไม่ออกอ่ะ เมื่อกี้ผมดูไม่ทันเลย คือแบบผมดูทางฝั่งนี้ แล้วเขาได้ฟรีด4ดาวแล้วฮะ 4ดาวแล้วดูดิ เต็มเลย 4ดาวเน้นน้ำแข็งทั้งหมดเลยฮะ ทั้งหมดเลย โอ้โห น่าสนใจมาก นี่ฟอสโนวา ฟอสโนวา freeze reduce attack speed และ Projectile Flying Speed the Freezen Automatical Reduct every 1 วินาที <laughs> ใช้ได้1วิครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้แต้มเขาเท่ากันแล้ว แต่ผมเนี่ยดูไม่ทันนะ เพราะว่าผมดูฝั่งนี้อยู่ ฝ่ายตรงข้ามโดนน้ำแข็งไป 600 700 แล้ว KO เลย <laughs> ถามจริงนะใครสู้ได้นะเล่นคู่ คือแบบสงสารออกเมดแล้วตอนเนี้ย คือมันแพ้ทางกันเองฮะ มันแพ้ทางกันเอง อย่างแจมเลย อ่ะ โอเค รอบสุดท้ายฮะ ออกเมดก็คงจะสู้ไม่ได้อ่ะ ดูดิ เดี๋ยว damage โห 1,200 อะไรวะน่ะ 1,200 200 อะไร คือผมกดดูไม่ได้นะฮะว่า ไอ้ damage ที่มันโดนเนี่ย ไปโดนอะไรไปยังไงไปเท่าไหร่นะฮะ ดูไม่ได้จริงๆดูไม่ได้เลยฮะแต่เมื่อกี้มันเลข1,200ขึ้นมาใช่ไหม แบบขึ้นมามันเป็น damage เวทฮะ damage เวท สุดยอดจริงการว่าสายน้ำแข็งนี่มันเด่นมากเลยนะเด่นมากเลยฮะ แล้วเราอะ <laughs> เราไม่รู้เราได้ที่4เราได้ที่4มาฮะก็ สำหรับครั้งแรกไม่ที่โหลผมว่าไม่ขี้เหร่ <laughs> ไม่ที่โหลคือไม่ขี้เหร่ฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ